โรงเรียนบ้านโนนสว่างบวรวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบสอง คน บริหารงานโดย นางสาวทับทิมมีทา ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสว่างบวรวิทยา การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านโนนสว่างบวรวิทยา ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง ดังนี้ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านโนนสว่างบวรวิทยา คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรก แรก โดยคำนึงถึงสวัสดิภาพของนักเรียนเป็นหลัก มีการจัดครูเวรดูแลหน้าประตูทุกเช้าและเย็น จัดสภาพแวดล้อมประตูรั้วโรงเรียนให้มีความแข็งแรงอยู่เสมอ ด้านหลักสูตร โรงเรียนบ้านโนนสว่างบวรวิทยา ได้จัดทำโครงสร้างหรือระบบการบริหารงานของสถานศึกษาที่เอื้อต่อการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา พร้อมทั้งจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำหนดวิธีการดำเนินงาน กิจกรรม โครงสร้างที่สอดคล้องและครอบคลุมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการติดตาม ตรวจสอบ คุณภาพการศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการบริหารและการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง หนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียน โรงเรียนบ้านโนนสว่างบวรวิทยา ได้ดำเนินการตามระเบียบในการดำเนินการจัดซื้อหนังสือเรียน โดยสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้ง แปด กลุ่มสาระ รวมทั้งมอบอุปกรณ์การเรียนและเครื่องแบบนักเรียนแก่นักเรียนครบทุกคน อาหารกลางวันและนม โรงเรียนได้ดำเนินการส่งโครงการอาหารกลางวันให้กับเทศบาลนาหนองทุ่มเป็นที่เรียบร้อย บุคลากรในสถานศึกษา ประกอบด้วย นางสาวทับทิมมีทา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสว่างบวรวิทยา นายธาดาภูพวก นางสาวมัทนาจันเขียว นางสาวสุภัตราด้วงคำจันทร์ นายดำรงศักดิ์ใยปางแก้ว นางสาวลัดดาวัลย์โยธานันท์ นางสาวพัชรากรสุยุวงศ์ นางสาว Kranokwan Klangla นางสาวจินตนา วงศ์วิวงศ์ นายฐานพัฒน์ แสนศรี นางลลิน ธนศรีลังกูล และนางสาวกิตติยากร เสียวสุข อาคารสถานที่ อาคารสถานที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ไม่เป็นอันตรายแก่นักเรียน มีการตัดแต่งกิ่งไม้ ต้นไม้ให้สวยงาม รวมทั้งคัดกรองบุคคลที่เข้ามาภายในสถานศึกษาอย่าง นโยบายหลัก สาม อาร์ นโยบายโครงการแก้ปัญหาการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ และภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ด้วยนวัตกรรมคลินิก สาม อาร์ สานร่วมกับนวัตกรรมการอ่านออกเขียนได้ด้วยโฟนิกส์ โรงเรียนบ้านโนนสว่างบวรวิทยา ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ